สวัสดีครับ นอกจากมี Popcat แล้วยังมี Popdog และช่วงเวลานี้ช่วง เจ็ดโมงเช้า เป็นช่วงที่กำลังจะมีการแซงอันดับสามขึ้นอันดับสอง ไทยกำลังจะแซงฮ่องกง และกำลังตามไล่บี้มาเลเซียซึ่งอยู่อันดับหนึ่ง อันนี้ก็เอามาให้ดูนะครับสำหรับ Popdog เนี่ยสังเกตดูนะครับ เวลาเล่นจะมีรูปกระดูก ถ้าเรากดกระดูกจะได้คูณสิบในช่วงเวลาที่มันกระพริบนะครับ ก็กดดูกันได้ ตอนนี้ก็คือเป็นภาพวินาทีที่ประเทศไทยแซงฮ่องกงจากอันดับสามขึ้นเป็นอันดับสอง ตื่นเต้นมากเลยครับนะครับ เป็นอะไรที่ช่วยกันนะครับของคนในประเทศ แรงกิ้งต่างๆก็ขึ้นนะครับ Popcat ของไทยเราขึ้นอันดับหนึ่งตอนนี้โดนไต้หวันแซงเราตกอันดับสองแต่กำลังจะไล่กลับคืนไป แต่สำหรับ Popdog นะครับ ตอนนี้ไล่ขึ้นมาจากสามเป็นสองแล้วนะครับ อันดับหนึ่งตอนนี้มาเลเซียนะครับ สังเกตนะครับ ถ้าคูณถ้าเห็นกระดูกนะครับจะคูณสิบนะครับ เราก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือยามว่างเว้นนะครับและคลิปนี้ก็ทำมาเพื่อรายงานผลครับ กดไลค์กดแชร์ครับนี่นะครับ ใกล้แล้วนะครับ ใกล้แล้วครับ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว ตอนนี้เราอยู่อันดับสามอยู่นะครับ อันดับสามและวินาทีต่อไปนี้ คือวินาทีที่เรากำลังจะไต่อันดับ จากสามขึ้นไปเป็นสอง นี่ครับ ไปแล้ว แซงแล้ว แซงแล้ว แซงแล้วครับเรียบร้อย เป็นอันดับสองนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะขึ้นอันดับหนึ่งต่อไป ไล่ตามมาเลเซียไป แล้วขึ้นแทนอันดับหนึ่ง คนไทยเก่งครับ ทุกเรื่องจริงๆบนโลกใบนี้ ถ้าได้รับการสนับสนุนในการส่งเสริม ประชาชนในความสามารถต่างๆ คนไทยเราเนี่ยถือว่าเป็นมีความสามารถต้นๆของโลกเลย หลายเรื่องนะครับ นะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ